โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูอ้อม
สวัสดีค่ะคุณครูฟาง
และสวัสดีเด็กๆทุกคนเลยค่ะ
เด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูอ้อมค่ะ
และคุณครูฟางค่ะ ในกิจกรรม
ในกิจกรรมเสริมประสบกา
เสริมประสบกา
รณ์
รณ์ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆได้เรียนในหน่วยน้ำนั่นเองค่ะ คุณครูอ้อมนะ
ซึ่งในหน่วยน้ำนะคะจะมีประเพณีสำคัญด้วยล่ะค่ะ
โอ้ประเพณีอะไรเหรอคะ
ประเพณีวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ
โอ้ประเพณีวันลอยกระทงอุ๊ยคุณครูอ้อมค่ะวันนี้ค่ะชุดคุณครูอ้อมสวยมากเลยค่ะ
ชุดคุณครูฟางก็สวยเช่นกันเลยนะคะ
แล้ววันนี้จะไปไหนกันเหรอคะเนี่ย
คุณครูอ้อมจะไปลอยกระทงค่ะ
อ๋อเหมือนคุณครูฟางเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลอยกระทงนะคะ คุณครูอ้อมมีคำคล้องจองสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปท่องคำคล้องจองกับครูอ้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
และนี่คือคำคล้องจองนะคะ ที่คุณครูอ้อมนำมาฝากเด็กๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูอ้อมนะคะ จะเป็นผู้ท่องนำนั่นเองค่ะ
และขอให้เด็กๆค่ะ และก็คุณครูฟางค่ะ พูดตามคุณครูอ้อมนั่นเอง
งั้นเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองกันเลยนะคะคำคล้องจองมีชื่อว่ากระทงน้อยค่ะ
กระทงน้อย
กระทงน้อยน้อย
กระทงน้อยน้อย
ลอยตามน้ำใส
ลอยตามน้ำใส
เราทำเอาไว้
เราทำเอาไว้
ถวายแม่คงคา
ถวายแม่คงคา
กลางเดือน12
กลางเดือน12
น้ำนองล้นบ่า
น้ำนองล้นบ่า
พวกเราต่างพา
พวกเราต่างพา
กันลอยกระทง
กันลอยกระทง
ค่ะเด็กเก่งมากๆเลยค่ะตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
คุณครูอ้อมคะอย่างนี้ถ้าเราท่องคำคล้องจองกระทงน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปลอยกระทงกันดีกว่าค่ะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็กๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สถานที่ที่เราจะลอยกระทงกันแล้วค่ะ แล้วเด็กๆค่ะ รู้ไหมคะว่าวันลอยกระทงเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรครูอ้อมรู้ไหมคะ
เอ
คุณครูอ้อมเนี่ยรู้อยู่แล้ว
รู้ค่ะแต่รู้นิดเดียวเองค่ะคุณครูฟาง
นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูฟางนะคะ จะมาบอกเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ วันลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีที่สำคัญของไทยนะคะ ก็คือประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะ ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะ ของทุกๆปีเลย ซึ่งในแต่ละปีนะคะ ก็จะมีวันที่ไม่ตรงกันเลยค่ะ
ซึ่งวันลอยกระทงนะคะในปีนี้นะคะจะตรงกับวันศุกร์ที่ 19 ค่ะ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ จัดทำขึ้นนะคะเพื่อขอขมาพระแม่คงคานั่นเองค่ะ
อ๋อ นะคะ เอ๊แต่ครูฟางอยากรู้แล้วค่ะว่าวันลอยกระทงเนี่ยเขามีประวัติที่มาอย่างไรครูอ้อมทราบไหมคะ
ครูอ้อมก็อยากรู้ค่ะและเด็กๆล่ะคะอยากรู้ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวเรานั่งเรือไปแล้วก็เดี๋ยวฟังเกี่ยวกับเรื่องประวัติของวันลอยกระทงไปดีไหมคะ
ได้ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเรานั่งเรือไปลอยกระทงที่ที่ครูฟางได้เตรียมไว้ให้เลยดีไหมคะ
ไปค่ะ
ไปกันเลย
คุณครูฟางค่ะตอนนี้เราจะไปไหนกันเหรอคะ
เราจะไปลอยกระทงไงคะ
คุณครูฟางพายเรือดีๆนะคะครูอ้อมกลัวตกน้ำค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณครูอ้อม คุณครูฟางพายเรือเก่งมากเลยค่ะ แล้วคุณครูอ้อมอยากรู้หรือยังคะว่าประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงเป็นยังไง
อยากรู้ค่ะและเด็กๆนะคะอยากรู้หรือยังคะถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวจะให้คุณครูฟางเล่าให้ฟังนะคะ
ได้เลยค่ะนะคะ ประวัติเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยประเพณีลอยกระทงนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะคุณครูอ้อม ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนั่นเอง โดยมีนางนพมาศก็คือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยเป็นผู้ประดิษฐ์กระทงนะคะ ขึ้นมาคนแรกเลยนะคะ โดยนำดอกโคทมค่ะ รู้จักไหมคะคือดอกอะไร
ดอกอะไรคะคุณครูฟางครูอ้อมไม่รู้จักเลยค่ะ
ดอกโคทมนะคะเป็นดอกบัวชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งจะบานในวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเองค่ะ
อืมแล้วค่ะ
นะคะ ซึ่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะคะ ก็นำดอกโคทมเนี่ยค่ะมาใส่เทียนแล้วก็ลอยลงไปในแม่น้ำค่ะ เพื่อขอขมาพระแม่คงคานั่นเองนะคะ ก็คือการขอโทษที่เรานำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ โยนทิ้งลงไปในน้ำนั่นเองค่ะคุณครูอ้อม ซึ่งสมัยนั้นนะคะ เราจะเรียกประเพณีลอยกระทงนะคะว่าพิธีจองเปรียงค่ะ หรือว่าลอยเทียนประทีปค่ะ
ค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะประเพณีลอยกระทงนะคะก็จะมีกิจกรรมให้เราทำมากมายเลยนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงนะคะหนึ่งเลยนะคะเราจะมาประดิษฐ์กระทงนั่นเองค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเด็กๆสามารถนำวัสดุต่างๆนะคะเช่น ใบตองต้นกล้วยนะคะมาประดิษฐ์กระทงได้นั่นเองค่ะเมื่อเรานะคะประดิษฐ์ลอยกระทงจบแล้วนะคะคุณครูฟางเราก็นำกระทงที่เราประดิษฐ์นั่นแหละค่ะนำไปลอยกระทงที่แม่น้ำนั่นเองค่ะ
ว้าว อาค่ะแต่กิจกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เขาก็ยังจะมีกิจกรรมปล่อยโคมลอยนั่นเองค่ะเด็กๆให้โคมลอยลอยขึ้นไปบนฟ้าค่ะและอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะจัดในพิธีวันลอยกระทงก็คือการประกวดนางนพมาศซึ่งวันนี้ค่ะคุณครูฟางแต่งตัวสวยๆมาเพื่อที่จะไปประกวดนางนพมาศด้วยค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวครูอ้อมไปเชียร์คุณครูฟางนะคะ
ได้เลยค่ะคุณครูอ้อมถึงแล้วค่ะอุ๊ยแต่วันนี้เรายังไม่มีกระทงเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อกระทงกันก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูว่ากระทงน่าจะมีขายอยู่เยอะแยะหลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราลงเรือแล้วไปซื้อกระทงกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
คุณครูฟางคะเดี๋ยวเราไปซื้อกระทงมาลอยกระทงกันดีกว่านะคะ
ค่ะ โอเคค่ะโอ้โฮคุณครูอ้อมคะกระทงเต็มไปหมดเลยอะค่ะอุ๊ยสวยงามมากหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ โอ้โฮอุ๊ยคุณครูอ้อมค่ะคุณครูฟางรู้ค่ะว่ากระทงนี้คืออะไร
กระทงอะไรเหรอคะ
นี่คือกระทงใบตองค่ะคุณครูฟางเคยทำด้วย
และนี่นะคะถัดไปเลยนะคะคือกระทงดอกบัวค่ะ
ใช่อยู่ข้างบน โอ้สวยงามมากเลยค่ะอืมแล้วสีเหลืองๆตรงนู้นค่ะคุณครูฟางรู้ค่ะนั่นคือกระทงจากกรวยไอศกรีมนั่นเองค่ะ
ค่ะและสีเขียวๆนะคะคือกระทงทำมาจากอาหารปลาค่ะ
ว้าวแล้วก็ที่อุ๊ยเห็นคุณครูฟางเห็นเป็นใสๆอะค่ะคุณครูอ้อมอยู่ตรงนู้นริมสุดเลยนั้นเลยค่ะเป็นกระทงนะคะที่ทำมาจากน้ำค่ะเอาไปแช่แข็งค่ะเป็นกระทงน้ำแข็งค่ะ
อ๋อ โอ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายเลยค่ะอยู่ข้างๆครูอ้อมนั่นเองค่ะคือกระทงจากขนมปังค่ะ
โอ้แต่คุณครูอ้อมค่ะคุณครูฟางเคยเห็นเยอะแยะมากกว่านี้อีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะยังมีกระทงที่ทำจากกะลานั่นเองนะคะสามารถมาดัดแปลงและมาทำเป็นกระทงเพื่อนำไปลอยได้ด้วยนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะแล้วเด็กๆก็สามารถนำสิ่งของนะคะที่มีอยู่ในบ้านที่ ช่วยไม่ได้ทำลายโลกนะคะสามารถนำมาประดิษฐ์แล้วก็สร้างเป็นกระทงของตัวเองได้เช่นกันค่ะ
ค่ะครูฟางคะงั้นเดี๋ยวเราซื้อกระทงนะคะแล้วก็ไปลอยกระทงกันดีกว่าค่ะ
อืม ได้ค่ะคุณครูอ้อมค่ะแต่ว่าถ้าเราซื้อกระทงแล้วเนี่ยเราจะต้องซื้ออะไรบ้างคะในกระทง1อันของเราจะต้องมีอะไรบ้างคะครูอ้อมรู้ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าในกระทงหนึ่งอันเนี้ยค่ะที่เราซื้อมาเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะกระทงโอ้โฮกระทงสวยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาดูส่วนประกอบแรกที่เราจะต้อง รู้จักในกระทงกันเลยดีไหมคะคุณครูอ้อม
ไปดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกเลยคือใบตองค่ะอันนี้เป็นกระทงใบตองเนาะก็จะต้องมีใบตองค่ะ
อย่างที่สองค่ะ คือดอกไม้ค่ะ เอาไว้ตกแต่งในกระทงของเราให้ดูสวยงามนั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะและที่สำคัญค่ะอย่างที่3ก็คือธูปและเทียนต่างๆค่ะนะคะเอามาเพื่อจุดนะคะแล้วก็ลอยไปเล
ค่ะตอนนี้นะคะเด็กๆก็รู้แล้วว่าในกระทงของเรานะคะที่เราจะนำไปลอยนะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะและในวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีวันลอยกระทงแล้วนะคะ
ย ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ ยังไม่จบนะคะคุณครูอ้อมมีเกมสนุกๆมาให้เด็กได้เล่นกันอีกแล้วค่ะคือเกมอะไรคะคุณครูฟัง
เกมจับผิดภาพค่ะเด็กๆ
เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมกันแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ครูอ้อมค่ะและนี่ก็คือเกมของเราค่ะเกมจับผิดภาพวันลอยกระทงค่ะ
ค่ะซึ่งคุณครูอ้อมนะคะจะมีภาพให้ด้วยกัน2ภาพนั่นเองค่ะให้เด็กๆสังเกตทั้ง2ภาพเลยนะคะว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างคะ
แตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ
เด็กๆค่ะช่วยสังเกตหน่อยค่ะดูสิคะสองภาพนี้นะคะมีจุดไหนที่ไม่เหมือนกันบ้างค่ะ
เอ๊ะเจอหรือยังคะเด็กๆ
ครูฟางแอบได้ยินเสียงเด็กๆบอกมาแล้วค่ะคุณครูอ้อม
อะไรคะ
ว่าเด็กๆบอกว่าเห็นกระทงสีเหลืองกับสีชมพูค่ะ
อ๋อใช่ไหมคะ
อยู่จุดเดียวกันแต่สีไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเก่งมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาจุดที่2กันเลยนะคะอยู่ตรงไหนนะ
เอ๊ะ
ใครเจอแล้วบ้างคะ
โอ้
โอ้ยเจอหรือยังคะ
มีเด็กๆตอบมาอีกแล้วค่ะคุณครูอ้อม
เอ๊ะอะไรนะหา
เด็กๆบอกว่าอยู่ข้างบนค่ะ ตรงโคมลอยค่ะกับพลุค่ะใช่หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนั่นเองค่ะ โอ้นะคะเห็นไหมคะอยู่จุดเดียวกันเลยแต่ไม่เหมือนกันค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาจุดที่3กันเลยนะคะ
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะ
น่าจะอยู่ฝั่งนู้น
มีใครเจอแล้วบ้างคะไหนบอกคุณครูอ้อมหน่อยได้ไหมคะ อุ๊ย ได้ยินแล้วค่ะได้ยินเด็กบอกมาแล้วค่ะตรงนั้นเลยค่ะตรงนู้นเลยค่ะ
ตรงไหนคะ ตรงไหนคะตรงนู้นใช่ไหม
ตรงนู้นเลยค่ะตรงนู้นเลยค่ะ
อ้า
ดอกไม้นั่นเองค่ะ
วเด็กๆบอกดอกไม้ไม่เหมือนกันค่ะฝั่งหนึ่งมีดอกไม้ค่ะอีกฝั่งหนึ่งไม่มีดอกไม้เก่งมากเลยค่ะ ไปดูเกมที่2กันเลยดีไหมคะภาพต่อไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห เหมือนกันเลยค่ะให้เด็กๆสังเกตภาพทั้งสองเลยนะคะว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาหาจุดแรกกันเลยค่ะ
โอ้ภาพนี้ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆเห็นหรือยังคะ
เห็นยังคะ
โอ้เด็กๆบอกเห็นแล้วค่ะนั่นก็คือ
มีอะไรที่ แตกต่างกันคะ
ปลาใช่ไหมคะ โอ้โหเด็กๆปลาถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะฝั่งหนึ่งมีปลาค่ะภาพฝั่งหนึ่งมีปลาอีกฝั่งหนึ่งไม่มีปลานั่นเองค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาจุดถัดไปกันเลยค่ะ
อยู่ไหนนะ
เจอยังคะ เจอยังคะ อ๋อเจอแล้วค่ะ
อยู่ตรงไหนเหรอคะ
ยังไงคะกระทงค่ะ
กระทงเด็กๆมองเห็นกระทงเหมือนครูอ้อมไหมคะ
ใช่แล้วค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นกระทงที่ทำจากใบตองค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นกระทงที่ทำจาก
ว้า ว ถูกต้องเลยค่ะ ดอกบัวค่ะ
ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเอ๊ะหมดหรือยังคะ
เอ๊ะครูอ้อมว่ายังนะคะเดี๋ยวเราไปหาจุดต่อไปกันเลยค่ะ
อยู่ตรงไหนนะคะคุณครูอ้อม
ใครเจอแล้วนะคะบอกคุณครูอ้อมได้เลยน้ะ
โอ เด็กๆนะคะตอบมาแล้วค่ะชี้มาแล้วค่ะว่า อยู่ตรงนั้นเลยค่ะสีเหลืองๆนั่นก็คือโคมลอยนั่นเองค่ะ อ้าวเด็กๆเก่งมากเลยค่ะถูกต้องด้วย และนี่ก็คือเกมสนุกๆของเราเกมจับผิดภาพวันลอยกระทงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เด็กๆค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องวันลอยกระทงเลยใช่ไหมคะคุณครูอ้อม
ค่ะและเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติวันลอยกระทงนะคะแล้วก็รูปแบบของกระทงค่ะและก็ส่วนประกอบของกระทงนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นะคะเอ๊ะคุณครูอ้อมคะวันนี้เป็นวันลอยกระทงนี่นะ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้นะคะคุณครูอ้อมก็ขอเชิญชวนเด็กๆนะคะประดิษฐ์กระทงนะคะและนำกระทงที่เด็กๆประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะไปลอยที่แม่น้ำใกล้ๆบ้านของเด็กๆเองนั่นเองค่ะ
นะคะแต่นะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพนะคะส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะคุณครูอยากรู้ว่ากระทงของเด็กๆเนี่ยจะสวยงามยอดเยี่ยมแค่ไหน นะคะแต่วันนี้ค่ะคุณครูอ้อมคะ กระทงของเราอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเรียกกระทงกันนะคะกระทงจ๋า
ปิ้ง
ค่ะ กระทงมาแล้วค่ะครูฟาง
เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันเลยดีไหมคะคุณครูอ้อม
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลอยกระทงนะคะเราต้องนำกระทงนะคะมาขอขมาก่อนค่ะบอกกล่าว
อ๋อ
ขอขมาขอโทษนะคะสิ่งที่เราทำไม่ดีกับแม่น้ำพระแม่คงคานั่นเองค่ะ
อ๋อนะคะ ขอโทษนะคะที่เคยทิ้งขยะลงในแม่น้ำค่ะ
ค่ะขอขมานะคะ
ขอขมานะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันเลยค่ะ
ไปลอยเลยค่ะ
1 2 3ค่ะ โอ้ยกระทงของเราไปแล้วนะคะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็ต้องจบลงแล้วใช่ไหมคะคุณครูอ้อม
ใช่แล้วค่ะแล้วพบกับคุณครูอ้อมและคุณครูฟางนะคะ
ได้มาอีกครั้งนะคะวันนี้ต้องขอ
ตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย